ส
ได้ได้
วัสดีครับผมนี่นุ้ยนะครับผมนี่ก็มาอยู่กับช่องเทพเจ้าวินนีเฮดจีแดงเหมือนเดิมนะครับผม ก็หลังจากที่ได้ดู intro ใหม่ไปแล้วนะครับ ก็ intro intro นี้จะเป็น intro หลักของเรานะครับผมต่อจากนี้นะครับ อ่า
ใช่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 
<coughs> ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาสอนทำปืนใหญ่พร้อมกับปืนกลแบบใหม่นะครับ โดยที่ปืนกลแบบใหม่เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ทำนะผมจะทำไปพร้อมกับพวกคุณนี่แหละใช่ yes โดยที่นี่ก็จะเป็นปืนใหญ่นะครับ นี่หน้าตาประมาณนี้เลยนะ โดยที่วันนี้ก็มาอยู่กับแขกรับเชิญของเราเช่นเดิม Easy Game ไทย
Yes
ที่ถูกปิดช่องไปแล้ว
yes
อืม อร่อย
โอ้เยี่ยม
โอเค ถ้าได้ยินเสียง
นี่กินอะไรวะ
ถ้าได้ยินเสียงผมเคี้ยวขนมเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าผมกำลังกินของกินอยู่ ผม
เออเพื่อน
ก็กูหิวอ่ะ
ยูทูบเบอร์เขากินกันนะ โอเคโอเคโอเคได้ได้เลย
เออเออโอเค โดยนะครับผม เราก็ จะต้องเตรียมวัตถุดิบอุปกรณ์กันเลยนะครับผม สิ่งแรกที่ผมจะเตรียมเนี่ย
ไม้หนึ่งล้านอัน
<laughs> มาหนึ่งล้านอันป้าแก เดี๋ยวกินก่อน
ขนาดขนาดไม่ต้อง
นี่นะครับ โดยที่เราจะเริ่มจาก เอ่อ ไอ้นี่โง่ๆเลยนะครับผม
อยู่
กด stop โลก
ฮะ โอเค
นี่นะครับแบบนี้
ได้
อืม แล้วก็ทำการ ปรับ เอาอันนี้มาอันหนึ่ง หัน
โอ้
แบบนี้ นะครับ
แล้วก็ตาย
ประมาณ หันเนี่ยประมาณ ไม่ หันหันตาจะชอบอ่ะเออพูดพูดว่าวง่ายๆแล้วกันเราจะว่าวแบบง่ายๆนี่นะครับ
เลย
ก็
หมดคำสีเบา
เบิร์ดคำที่ว่าวแหละกูนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ขยายขยายเออแบบนี้อ่ะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมที่ผมไม่ได้อัดคลิปนานเพราะว่า หมดไฟเลยกู
เออ
โคตรหมดไฟอ่ะเอาจริง
ทำไมวะเพื่อน
มันหมดไฟเว้ยเพื่อนหมดไฟ
อืม
นี่นะครับแล้วเราก็ทำการเอาอันนี้มาเลยนะครับผมอีกอันหนึ่งชึบตึ๊บไปตรงนี้
อย่าที่ ก็กี้เหรอ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แปลกๆลูกก็คือ
โอเค
โอ้โหรถจี๊ป
ตรงแล้วก็ เดี๋ยว what the heck is this what the hell is this เดี๋ยว
ชนไม่เลย
อะ เชื่อเนี่ย
เออบินเราอยากให้เขาเอออัปเดตรถใหม่ๆด้วยเนาะ
เอ้ยโอเค
เราอยากให้เขาอัปเดตรถใหม่ๆด้วยพูดจริง
เออ โอเคขอ
เพราะเพราะแบบรถจี๊ปอย่างเดียวมันก็ไม่ได้
ก็เอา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 จริงๆนะครับผมคือผมเพิ่งมาเล่นนะครับแล้วก็เพิ่งรู้ว่าเขาอัปเดตมาแล้วนะครับก็เลยอาจจะงงนิดหน่อย
ลูกบอสกูลูกบอสกู เออเดี๋ยวปากว่าแต่
อ่ะ อันนี้แล้วก็ชึบ ชึบอืม
โอ้
อืม อืม
เพื่อนที่ฉันเตะเลยใช่ไหมเออตีกูกูเว้ย
แล้วก็
อืม
อันนี้
โอ้หัวกอดเลย
ชึบอืม อ่ะ
เออตายสัตว์
พอได้แบบนี้ปุ๊บ เราก็จะทำการเสกขึ้นมาเพิ่ม อีกหลายๆอันเลย เพราะว่าเราต้องใช้โคตรเยอะ แบบโคตรซุปเปอร์เยอะอะ กินขนม
โอ้ what is this
วุ๊บ
อะไรครับเนี่ย
โอเค กลับมาอีกครั้ง หลังจากโฆษณา อย่าซื้อ
โอเคบูดปืนไหนดีเพนบอลดีไหมเพนบอลไม่ก็ไม่ค่อยมีใครได้
อ่ะชึบ <laughs> ฉันว่า laser gun นะ ฉันอยากได้ laser gun เอามาใช้สำหรับ
แต่เราอยากได้เพน
หุ่นยนต์
แต่เราอยากได้เพนบอลกันอะเพราะแบบปืนมันจะได้มีแบบสีสันอ่ะเออไม่ใช่แบบ สีเขียวสีอะไรไม่มีสีชมพูไม่มีสีอะไรเต็มที่แบบมันอยู่ในหลักเกณฑ์อ่ะ เอออยากให้มันมีแบบ
แต่คนส่วนใหญ่เขาก็โหวตไอ้นี่นะ
โอ้
laser gun
กูรู้กูรู้กูรู้ แต่ตู้สงสัยทำไม มันมันน่าดูตรงไหน
คือเองคือเองเข้าใจป่ะมันมันมันไม่ได้อะไรไงคือคือคือเขาก็ไม่ได้ติดอะไรกับเรื่องสีสัน
เฮ้ย โอ้ my gosh เฮ้ยไอวิน
Holy fuck ฮะ
ไอวินเองลองเองลองดูแมปแมปสุดท้ายดิมันมีการอัปเดตใหม่ด้วย
ไม่อะฉันกำลังสร้างปืนใหญ่อยู่ฉันยังสร้างปืนใหญ่อ้ยู่เลยฉันขี้เกียจมานั่งสร้างใหม่เฮ้อ
โอ
ความขี้เกียจคือทุกสิ่ง
เออซื้อไปก่อนก็ได้นะเพื่อน
อ่ะแล้วก็
อันนี้น้ำใช่ไหม อ่าชัดเจนน้ำอุ้ยรถ เฮ้ยเอ้ยไอวินเผื่อเองไม่รู้นะเราสามารถขับรถได้ด้วย
รถ รู้อันนั้นรู้เพราะว่าฉันก็ไปดูอัปเดตอยู่
ใช่ช่องใครก็ไม่รู้
ใช่
ก็ขอบคุณช่องนั้นด้วยในการที่ทำให้เราเห็น
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
แบบนี้นะครับแล้วก็ยัดตรงนี้ลงไป อ่ะ ตรงนี้ ชึบชึบ อือฮึบ อือฮึบ อือฮึบโอเค
ทำอะไร
What the hell
เอ อ ทุกคน
รู้รู้สึกมันยุ่งยากขึ้นนะ
มันไม่ค่อยสม
รู้สึกมันยุ่งยากขึ้นพอเขาอัปเดตแบบนี้มา
เฮ้ย
เอาจริง
ไอวินเองเองลองเออทำลายรถดิ
รู้พวกฉันรู้เพราะว่าฉันดูอัปเดต
เออแต่แต่อย่างที่เราเห็นนะทำไมมันไม่มีพืชวะ
อ่ะ เออ
ทำไมมันทำไมมันไม่มีพืชกับต้นไม้วะ ไม่เห็นมีเลย
อันนั้นเองต้องสร้างเองไว้พวก
ก็อาจจะสร้าง
อันนี้
เอาเฮ้ย
มาแบบนี้ พอได้ปั๊บ
เออ
ชึบทดสอบอ่าได้เยี่ยมดีเลิศประเสริฐศรีมินิสดใสมันนี้ดึงดึงมาดึงดึงยอดมาก เยี่ยมอย่าสื่อ
จ้าโอ้ง่ายว่ะ
อ่ะ นี่แบบนี้
เอ้ยอะไรวะ
ชึบอืม
เออ
เดี๋ยว
ใช่อะไรวะ กูบอกวะเออเออฉันไม่ได้โกงงั้นก็เออมาอีกแล้ว
what the hell is อ่ะโอเค เยี่ยม แล้วทีนี้เราก็จะทำการเสกเพิ่มมาอีกสี่อัน จริงๆหกอันเลยก็ได้นะ อ่ะ สี่
เออก็เอามาดิ
หก โอเค อ่ะ กินก่อน
เฮ้ยทำได้ทำไมวะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไหนกูลองสิ
อืม
เงี้ยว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 
อืม โอเค
เฮ้ย
อืม
เงี้ยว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 
อืม โอเค ได้แบบนี้ปุ๊บ ทำการขยายมาได้สักระยะหนึ่ง
เงี้ยว
ทำแบบนี้
เงี้ยวโคตรสนุกเลย
ก๊อปปี้ระหว่าง แล้วก็ตัดไปอันหนึ่ง
ก็ขี้เลยโอ้โหโอ้โหมันเดินทางได้อีกโอ้โหมันจะเดินทางรอบโลกเลย
มันจะเดินทางไปดวงจันทร์ What the hell
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
พอได้แบบนี้ปุ๊บ เราก็จะทำการชืบชืบ อืม อย่าสื่อ
เงี้ยวเงี้ยว
วันนี้ ผมมีคำถามจะมาถามคุณ ทำไมพวกคุณถึงไม่คอมเมนต์สักที ผมจะทำ คิว แอนด์ เอ ตั้งแต่ห้าร้อยผู้ติดตามแล้ว อี พี
เออจริงถ้ามึงถ้ามึงไม่กดถ้ามึงไม่พิมพ์กูขอให้พวกมึงตาย
<laughs> ไม่เว้ย ถ้าคุณไม่พิมพ์ ผมจะทำการส่ง
ยึด
บุรุษปริศนาไปที่บ้านคุณ ท้ายคลิปคุณก็จะรู้เองว่าบุรุษปริศนาผู้นั้นเขาคือใคร
มันคือใครมันคืออะไร
เดี๋ยวก็รู้เอง ขนาดเองยังไม่รู้เลย
เอา
ขนาดเองยังไม่รู้เลย แล้วคนดูจะรู้ไหม แต่ฉันเป็นคนเดียวที่กุมความลับของโลกอยู่เว้ย ฉันเป็นคนเดียวที่รู้ว่าบุรุษปริศนาผู้นั้นคือใคร
กี
เกพ่อง
ก็คือตัวเองไงก็คือเองไง
ไม่พวก ไม่ใช่ตัวฉัน อ่าก็ใช่แหละ
Holy shit
มันเป็นตัว
เออ
อ่า นี่นะครับ พอแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็จะทำการชึบแบบนี้ไปเลยนะครับ นี่ ก็ผมอาจจะข้ามไปนะ เพราะว่าผมลืมกดอัด เย่ <laughs> ไอ้นี่นะ
เพื่อน
นี่นะครับ
ถ้าเองจะอ่านใหม่ก็ไม่เป็นไรนะ
ไม่ ฉันขี้เกียจอะ
แต่ก็ช่างมันเถอะช่างมันช่างมันเออ
อ่า แบบนี้ เดี๋ยวเรา
เฮ้ยทำไม
เราจะขยับนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันดูไม่ค่อยสมมาตร คลิปหน้าเนี่ยถ้าหากว่าผมเผยบุคคลลึกลับแห่งโลกมาแล้วเนี่ยผมจะทำเป็น ผมจะทำเป็นคลิปสสรุป สรุปนะครับ สรุปประวัติประวัติศาสตร์ของจักรวาลเทพเจ้าวิน ที เอช นะครับ เราจะทำ ก็ถ้าหากว่าอยากให้ผมทำ คิว แอนด์ เอ เนี่ยก็ต้องคอมเมนต์เยอะๆแต่ถ้าหากว่าอยากให้ผมทำประวัติศาสตร์เนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรนะอืม
อ้ำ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 
แล้วก็ต้องฟังความคิดเห็นของผมด้วยเออ
โอ้ย ลดความ
เพราะว่ายังไงผมก็เป็นเจ้าของช่อง
ช่วย เจ้าของช่องคือพระเจ้าอยู่เนอะ
ใช่เจ้าของช่องคือตัวผมเองที่พระเจ้าพีทีเอส
เทพเจ้าใครๆก็รู้ว่าเทพเจ้าคือที่ปกครองของมนุษย์ทั้งหลาย
ใช่ yes sir
ถ้ามึงด่าช่องเพื่อนกูกูจะฆ่ามึง คนที่ไม่มีใครด่าใช่ไหม
อืมเดี๋ยว
หรือหรืออยากจะกลายเป็นดาวดังจาก YouTube ก็บอกกูมาได้ แต่กู แต่กูบอกให้ เฮ้ยเอ้ยสงสัยแฮะโอ้โอ้โหโอ้ชัดเจนโอเคได้ได้ได้
อ้ออีผี Jesus Christ พระเยซูทรงขี่จักรยานบนหลังช้าง
เอ้ย
นี่นะครับแล้วก็ทำ
โอ้
ทำตามนี้เลย yes sir
เอา
ซึ่งถ้าว่าผมสอนสร้างอะไรแบบนี้ต่อไปอ่ะผมก็อาจจะแบบมีเพลงประกอบนะครับผมผมก็อาจจะมีเพลงประกอบเหมือนคลิปนี้นะครับ ถึงแม้ตอนนี้ <coughs> ที่ผมเล่นอยู่มันจะไม่มีเพลงประกอบแต่เดี๋ยวผมไปตัดต่อ yes sir และนี่นะครับนั่นก็คือปืนใหญ่นะครับส่วนลูกปืนใหญ่เนี่ยก็
ไม่ใช่ดับเบิล
ช่างมันนะครับ I don't care นะครับ I don't care เราจะไม่สอนนะครับให้คุณไปทำกันเอาเองนะครับหัดทำเองบ้างไม่ใช่มีอะไรก็ให้แต่คนสอนคนสอนคนสอน
ใช่งู
มึงก็ให้กูสอนทำปืนใหญ่แบบเวอร์ชั่นกากเหมือนกันแหละเออ ตอนนั้นมันยังกากอยู่ ตอนนั้นปืนใหญ่กูยังกากอยู่แต่ตอนเนี้ยมันเริ่มเทพขึ้นละ เอ้ยอี
เฮ้ยอะไรวะ
กูตกใจ
เออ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 คำหยาบคำหยาบ
<laughs> What the fuck is this นะ
มีคนพูดคำหยาบ
นี่นะครับโดยที่เราจะมาจำลองวิธียิงนะครับ นี่แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมันจะต้องเป็นแบบ
พูดพูด
ล่องล่องหนนะครับนี่ได้อ่ะโอเค มันก็อาจจะยิงได้ไม่จริงนะพวกคุณก็เอาไปจัดฉากกันเอาเอง ใช่ yes และนี่นั่นก็คือวิธีทำปืนใหญ่นะครับ
บูม
เราจะมาสู่ปืนกลกันเลย
โอ้โห โอ้ยกล้อได้ว่ะ โอ้โหรถพาตะลุย
อืม
โคตรเท่เฮ้ยรถรถรถยกล้อโอ้ my god อัปเดตนี้น่าตื่นตาตื่นใจมากเลย โอ้โห
โอเค กลับมา
โอ้ โอ้ โอ้ยคนสภาพแขนเกือบขาดส่วนรถเด้งใกล้จะพัง
<laughs>
กระจกแตกโอ้โหโอ้โหยกล้อโอ้โหยกล้อเกมมิ่ง
โอเค เราจะมาสู่ปืนใหญ่หลังจากปัญญาอ่อน
ยกล้อ
โดยที่รอบนี้สิ่งที่เราจะใช้นั่นก็คือรถคันนี้นะครับ
นี่
อืม อย่า อีพี
โอ
ขอลองหน่อย้
ใจเกือบเลย โอ้แขน
ฟีด อ่ะ โอเค
อ้าว เครื่องดับ
ช่างมัน ฮะ
อ้าวชิบหาย
โอเค เออ อีพี what the hell is this
อะไรเพื่อน
เอ็งต้องลองไปดูในคลิปดิเพื่อน
อีเวนต์รี่
เอ็ง เอ็ง เอ็งต้องไปดูในคลิป ทุกอย่างมันจะบอกแกในคลิป
ไม่ได้ โอ้เย่ โอ้ปะปะยะ
ทุกอย่างจะถูกอธิบายในคลิปไว้พวก ทุกอย่างจะถูกอธิบายในคลิป
โอ้แมน
และบุคคลผู้นั้นก็จะถูกอธิบายในคลิปเช่นกัน
ไม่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 เขาคิดว่า
บ้าพ่อง
บ้าอำนาจ มาฮิตลือ
<laughs> ทุกคนต้องถูกเกณฑ์ไปเป็นทหาร ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกเด็ก ลูกเล็ก เด็กแดง หรืออายุหนึ่งขวบก็ตาม คุณจะต้องไปเป็นทหาร นี่คืออุดมการณ์ของผม ขอบคุณครับ <laughs> โคตรปัญญาอ่อน
เฮ้ยมีคนลอยได้ว่ะพี่น้อง <laughs> กูบอกแล้วไง ตรงที่ที่มันดๆ
ชืบีตืบอืม
ไม่ใช่อย่างนี้ เออดียังไงอีกก็ยังโง่เลยวะ เออเออเอาเพื่อนเอาเพื่อนเป็นตัวอย่างไปเออเออยกล้อด้วยเออเท่โคตรเลย
อยากให้ทำปืนกลแบบไหน มึงต้องการปืนกลแบบไหน กูไม่เข้าใจ อีผี มีคนบอกอยากให้ทำปืนกลแบบใหม่
เขาไม่รู้ก็บอกเพื่อนผมน้อยแล้วกันทำอย่างนั้น ก็ ทำไม่ได้
ทำอะไรให้ไม่ได้ เนี่ย ก็
ก็
ก็ ก็ทำปืนกลแบบใหม่เนี่ย เออ แบบใหม่ มันก็ไม่ มัน
เออ
มันก็ไม่เคยมีปืนกลแบบไหนของผมนะ ที่แบบทำติดกับรถอะ เออ
เออจริงว่ะ เออเดี๋ยวนั่นมันรถทหารหรือเปล่า
ไม่พวกนี้รถจี๊ป
โอ้ชิต
อืม ชื่ออ่ะ
สโลโมจริงจึงจึงจึงโอ้โหโอ้โหทับร่างคนอื่นโอ้โห
ชึบอืม What the hell is this?
โอ้
อืมโอเคแบบนี้แหละ Yes sir เยี่ยมยอด เยี่ยมยอดกระเทียมเจียวดีเลิศประเสริฐศรีไม่ดีสดใสไม่ดีดิ้นดึงไม่ดีดุดอดมาก
โอ้โห
ไอโบลูกพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเชบุ
<laughs> เดี๋ยว
อิงอิงคิดว่าเมโลเพกาวจะไปถึงไหนวะ
มันก็อาจจะดีเป็นเกมที่แบบยอดเยี่ยมที่สุดในโลกอะ่ะมันก็อาจจะเป็นเกมแนว sandbox ที่ดี ที่สุดในมือถือ
จริง
เออแล้วก็ผมจะแจ้งเตือนข่าวสารอย่างหนึ่งนะครับคือผมเนี่ยได้ทำการโหลด Minecraft แท้มาแล้วซึ่งนั่นหมายความว่า Minecraft ปลอมของผมเนี่ยจะต้องถูกลบออกจากโลก นะครับ ใช่ โอเค และนี่นั่นก็คือรถ ปืนแบบใหม่ปืนกลแบบใหม่ เป็นไงล่ะกูตรงตัวไหมล่ะ <laughs> โอเค bye Goodbye see you again เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ what the fuck นั่นมันเสียงใครวะน่ะ ฮะ เป็นไปไม่ได้ ฉันกักขังแกไว้แล้วแกกลับมาได้ยังไง ไว้แล้วอีผีเอ้ย แม่ม ชิป อิสกอน เวแล้ว แกคิดว่าแกจะขักขังฉันได้อย่างนั้นเหรอ เพียงแค่เวทมนต์กระจอกกระจอกของแก มันทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเว้ย ถ้าพลังใช้ไม่ได้งั้นก็ต้องมัดแล้ววะ เฮ้ย เดี๋ยว what the fuck is this เดี๋ยวก่อนนะเป็นไปไม่ได้แก แก แกไม่เป็นอะไรเลยได้ไง กูเกลียดอีกแล้วเออเจริญ <laughs> แกคิดว่าการบำเพ็ญเพียรของฉัน ยาวนานกว่าหนึ่งหมื่นปี มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยอย่างนั้นเหรอ และอีกอย่างหนึ่งนะ แกคิดว่าพลังการต่อยเหล็กแสนกว่าตัน มันจะทำอะไรฉันได้อย่างนั้นล่ะ <laughs> ปัญญาอ่อน What the fuck นั่นเหล็กแสนกว่าตันนะเว้ยไม่ใช่คุกกี้ที่กูจะที่กูจะแค่เอานิ้วเตะแล้วแม่งหักอะนั่นเหล็กแสนกว่าตันนะไอ้ควาย แต่ฉันรู้ว่าใครเอาชนะแกได้ ฮ่าฮ่า ฮึ เยาะเย้ยเข้าไป ฉันรู้ว่าใครเอาชนะแกได้แล้วเฟ้ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ฮ่าฮ่า ฉันกลับมาเว้ย ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า ฮึสมใจอยากแกหรือยังล่ะ เดี๋ยวไม่ ข้าจะไม่ยอม ข้าจะไม่ยอม ไอ้ อะ ไอ้ อะ อะ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ เออ what the fuck is this โอเคทุกคนฟังนะ คือผมลืมกดหยุดโอเคเพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสกับอะไรมันอย่าซีเรียสอะไรกับมันมาก โอเคเข้าใจ ลาก่อนพี่ชาย โอเคก็จบคลิปโดยสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วนะ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงยี่สิบเอ็ดนาทีนี้ อ่ะก็ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็ กดแชร์ไปให้คนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องผม เพื่อนๆของคุณให้ดูด้วยโอเคก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ Goodbye แล้วไว้เจอกันคลิปหน้า ไม่ช้าก็เร็ว